ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  เช็ครูปแอร์ครับ เย็นไม่ยอมตัด เดี๋ยวเย็นไม่ยอมตัดครับ นี่ถอดเทอร์โมมาแล้ว เทอร์โมก็ไม่ค่อยดีแล้วครับก็แก๊ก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  โมนี่ยังเดิม เดิมเดิมเลย ตัวนี้เทอร์โมไม่ดีเราจัดการเปลี่ยนเทอร์โมก่อน ก็ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆลูกค้ามาเรื่อยๆ เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆ
มีหลานแล้วนี่
ครับมีหลานคนหนึ่ง มีหลานคนหนึ่ง
เห็นดูในคลิปนี่ได้ยินเสียงเด็กอยู่
หลาน จอมซน
<laughs>
แต่ฉลาดฉลาดยอม
ผู้หญิงผู้ชายฮะอาจารย์
ผู้ชายครับผู้ชาย เนี่ยคิดว่าจะให้มาเป็นตัวแทนผม
อ่าฮะ
แต่เวลามาเป็นตัวแทนคนอื่นผมจะมาแทนผมแล้วรู้สึกว่าเขา ฉลาดหลานคนนี้ฉลาด ความจำดีคนเราเนี่ยความจำดีมันก็ถือว่า
อ่าเดี๋ยวลูกลูกชายคนไม่เอา
คนหนึ่งหรือ อีกคนนึง
เป็นช่างวันนี้อาจารย์หาได้หากินยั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 น ยันชีวิตเราหาไม่เลยเนี่ย
ครับ
เป็นช่างเนี่ย
ลูกชายเขา
แล้วยิ่งทำว่าโอเคทำดีมันเนี่ยลูกค้าจะติดเลยมันปากต่อปากอาจารย์
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมก็ไป บอกพวกเพื่อนๆเนี่ยมันมานี่เลย
ลูกชายเขาตอนนี้กำลังคือตอนนี้งานผมยังยังไม่ไม่ ไม่ไม่เยอะ
อืม
ก็เลยให้เขาไปทำงานก่อน
มันต้องมีหน้าร้านที่ติดถนนแล้วแจ๋วเลยนะอาจารย์นะ
ใช่ แล้วช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็ดูสักพักก่อน หาทุนหาอะไรก่อน
ใช่ครับ วันนั้นที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาผมมาดูลาดราวก่อนไงว่าเข้าทางไหนออก
อ๋อ
<laughs> เข้ายังไงยังไงแบบนี้ไง
อ๋อ
ที่มาเจออาจารย์กำลังกลับบ้านมาดี
ครับ
จำได้เนาะ
จำได้ครับจำได้ อยู่อยู่ไหนครับมาจากปทุมเลยเหรอเนี่ย
ครับมาจากปทุมเลย
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากปทุมอีกด้วย
ครับ
โอ้
ถูกใจอาจารย์ไง เดี๋ยวพอพอมาดูว่าชีวิตมันคล้ายๆเรา เราก็ก่อนโอ้โหอาจารย์ใหญ่พูดเลยดีกว่าผมว่าวันนี้ไม่จบเลย
ครับ
โดนหลายรูปแบบ
ชีวิตมันก็ไปตาม
ครับ
โชคชะตาราศีของเราดวงชะตาของเราเขาลิขิตพรหมลิขิตให้มาแบบไหนก็ต้องไปแบบนั้น
อาจารย์ทำพระทำบุญเหมือนกัน ผมก็ชอบตะเวนทำบุญถึงเอารถตู้พี่ชายนี่ไง แกก็แปลกนะคนอื่นเขาไม่ให้นะเขาให้ผม
อืม
คนก็คนมาขอซื้อแกแกก็ไม่ขายแกมีสามคัน แกไม่เกิดอุบัติเหตุคันหนึ่ง อันนั้น เอ็ม บี ร้อยอันนี้ร้อยสี่สิบเฮ้ย เอ็ม บี ร้อยสี่สิบจะมีสองคันแกไว้ใช้คัน อันไหนไม่ดีนะที่ไอเอากระไหล่ที่เกิดอุบัติเหตุมาใส่ให้ผมหมดเลยอะ หลักมาใส่หมดเลยไหนไม่ดี
เสร็จ คันนี้มีปัญหาเรื่องแอร์ไม่ยอมตัดครับ และเทอร์โมก็ไม่ค่อยดีแล้วมันดังแก๊ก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 เวลาหมุน เทอร์โมไม่ค่อยดีไม่ยอมตัด เปลี่ยนเทอร์โมใหม่ครับเปลี่ยนเทอร์โมใหม่ ที่มันจะแคบๆไปในรุ่นนี้ เอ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 
โอ้แต่น้ำเขาดีมากเลยอาจารย์น้ำน้ำทิ้งเหรอ
ครับ
โอ้โหน้ำ ออกดีจังเลยน้ำ
เย็นดีฮะเย็นดีเย็นดี
สายก็ไอสายน้ำทิ้งก็เปื่อยเนี่ยผมก็ ดัดแปลงหาท่อใหญ่ๆใส่เข้าไปสวมเขาอีกทีนึง
อ่าจะหา อันนี้ก็ฝังหางเข้าไปแล้วครับฝังหางเข้าไปแล้วนั่นแหละเราจะลองดู เปลี่ยนตัวใหม่ให้แล้วครับเปลี่ยนเทอร์โมให้ตัวใหม่ให้แล้ว เราจะลองดูว่ามันจะตัดไหมตอนมาเนี่ยตัวนี้มัน แล้วมันดังกอกแกกกแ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 กแกแกแกครับลามหมุนมันเออมัน volume มันไม่ดี นะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่ละ จะลองดู ถอด resistance มาด้วยครับ ถอด resistance มาแก้ไข อ่าเบอร์หนึ่งไม่ทำงาน อ่า resistance อยู่นี่ ส่วน thermo นี่เป็น thermo หมุนใหญ่นะครับ พอใส่ตัวนั้นเข้าไปรู้สึกว่าไฟฟ้ารู้สึกมันจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เลยใส่หมุนใหญ่เข้าไป ใส่ thermo หมุนใหญ่เข้าไป ไฟฟ้าแล้วมันมันมันไม่ค่อยเสถียร แล้วมันตัดยาก ก็เลยใส่ thermo หางหนูเข้าไป หางหนู thermo หมุนใหญ่ ลองดู ที่แอร์ครับ ปิดแอร์ เปิดแอร์ เบอร์หนึ่งทำงานแล้วครับเบอร์หนึ่งทำงานแล้ว พัดลมเบอร์หนึ่งทำงานแล้ว เบอร์สองเบอร์สาม เบอร์สี่ อ่าเบอร์หนึ่งไม่เบอร์หนึ่งมาไม่ทำงานครับ นี่ก็เลยใส่ให้แล้วทำให้แล้ว MB ร้อยสี่สิบ ปัญหาคันนี้มาคือแอร์ไม่ตัดพัดลมเบอร์หนึ่งไม่ทำงาน จะลองที่กัน แอร์ตัดไปแล้วครับแอร์ตัดไปแล้ว แอร์ตัดไปแล้วครับแอร์ตัดไปแล้ว หาทำงานแล้ว High pressure ก็ไม่สูงนะครับ High pressure ไม่สูง แก้ไขระบบแอร์ไม่ยอมตัดครับ เลือดหน่อย ตัดแล้วตัดแล้ว วันนี้ก็มีรถ Benz MB หนึ่งร้อยสี่สิบ มาแก้ปัญหาเรื่องระบบไฟครับระบบไฟ วันนี้แผงก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วไดเออร์ก็เปลี่ยนมาใหม่แล้ว อ่าแต่มีปัญหาระบบไดเออร์เปลี่ยนเพเปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนแผงมาใหม่ คอมน่าจะเปลี่ยนใหม่มาด้วยนะครับ โอ้ใส่สองแผง มีแผงล่างด้วยอ๋อ มีแผงล่างด้วย โอเค